เตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้เป็นของงวดที่แล้วนะคะ เข้าไปที่ห้าสามนะคะ สูตรนี้บนอย่างเดียว แต่ถ้าล่างมาคือแถมนะ แม่นมาก แอดบอกได้เลยว่าสูตรบนสูตรนี้ ที่ผ่านมายาวมากเป็นปีนะคะ ไม่เคยหลุดนะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ อันนี้ย้อนหลังแอดไม่แอดไม่กลับไปเปิดดูนะ นะ แอดไม่กลับไปนะคะ ถ้าท่านใดที่เข้ามาดูสนใจก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะ อันนี้เป็นสูตรบนล่าง แต่ว่าเน้นที่บนนะคะ คือบนนี้ไม่เคยหลุดเลยล่างถ้ามาคือแถมเท่านั้น อันนี้ที่ย้อนหลังเนี่ยที่แอดเนี่ยเยอะนะ แอดลงคลิปมาเนี่ย น่าจะสิบกว่าคลิปแล้วนะ น่าจะสิบกว่าคลิปแล้วเข้าทุกงวดไม่มีหลุดนะคะ บนเท่านั้นนะคะ ถ้าล่างมาคือแถมนะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเราไม่ว่ากันนะ แล้วบนแต่ก่อนแอดในสูตรนี้แอดไม่เคยให้เลขดับนะ แอดจะบอกว่าบนนะ สูตรนี้ของแอดดับหนึ่งกับสามสิบหน่วยบนนะ เนี่ยที่แอดเขียนนะดับสิบหน่วยบนคือหนึ่งกับสามนะคะ มาได้หลักร้อยนะคะ แต่หลักหน่วยหลักสิบไม่มานะคะ เป็นเพียงแนวทางแม่นมาก งวดที่แล้วแอดก็ได้นะคะ แอดได้นี่ อันนี้เข้าตรงแต่ว่าเป็นไปกลับนะ เพราะว่าบางทีก็เข้าตัวกลับนะคะ นะ เป็นสูตรไปกลับบนเท่านั้นนะคะ แอดก็ได้กินหมูกระทะอยู่เด้อนะ แม่นพอสมควร แอดช่องเล็กๆ ช่องน้องใหม่ไม่ดัง คลิปไม่เยอะ แต่ถ้าตามแอดนะ ท่านมีโอกาสที่จะปลดหนี้ได้นะ แอดบอกได้เท่านี้นะคะ เนี่ยนะ เข้ามาดูเข้ามาชมก็กดคอมเมนต์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ ไอ้ที่แอดตัดสีแดงๆนะคือแอดตัดดับนะคะ ตัดดับนะ แต่ถ้า เอฟ ซี ชอบไม่ต้องตามแอดก็ได้นะคะ อันนี้แอดตัดดับของตัวเองเหมือนกันสูตรดับนะ ถ้าแอดไม่เอาของคนอื่นมาตัดนะ สูตรตัดดับแอดก็แม่นเหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่แอดจะตัดไม่เคยหลุดนะ มันจะเหลืออยู่ น่าจะเหลือแค่สิบห้าชุดนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า เหลือแค่สิบห้าชุดนะคะ นะถ้า เอฟ ซี ว่าเอ๊ะมันยังเหลือเยอะอยู่ ท่านก็ไปหาเลขดับแม่นๆของเจ้าอื่นมาตัดได้ตัดออกได้นะคะ แอดแอดมั่นใจว่ามาแน่นอนนะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะสวัสดีค่ะ